เขากำลังบุกเนี่ยครับบางทีเราเรียกปั๊บกลายเป็นเราผิดอีก
ไม่ใช่ฮะเราเรียกแล้ว
เรามีประสบการณ์แล้ว
ทุ่มแล้วเจ้าเกมอ้าวตรงกลางไม่ดีแล้วเจ้าเกมจังหวะนี้แล้วก็ยัดมาใหม่ตรงกลางสนามบอลของกำแสนยกยาวจับได้โอ้โหเจอสองด้านครับ
ลูกนี้ โอ้โหไอ้สองคนนี้ใหญ่คู่
โอ้อันนั้นด้านเล็กเดียว
โอ้แล้วลงมาใหม่ครับใหญ่เท่าเดิมครับ
โอ้โห
เอาละครับนี่ขยับซ้าย
เริ่มโยก แทนไทยอ้าวลั่นเองแทนไทยลั่นเองแล้วตอนนี้ฟาว
เอาดิครับแม่นี่ครับเป็นลูกยากไปหน่อยครับ ยากลำบากเพื่อนครับ
1-0 เท่านั้นเอง
5 นาที
โอ้โหแค่ลูกเดียวเท่านั้นครับกำแพงถอยได้เลย
นะ สงครามไม่จบจะเป็นคนศพทหารครับ
นี่ครับยังไงก็เล่นเร็วไม่ได้อยู่แล้วครับ
คุณบอกกับกรมหลวงอยู่ข้างใน
โอ้โหเลยจะเชื่อ
หัวจะปวดมาแล้วเมื่อกี้
มาแล้วครับได้ฟรีคิกระยะอาจจะมองไกลหน่อย
แต่ว่า
ก็ต้องลองดูหน่อยครับ
อาจพอได้อยู่นะ เช็คความพร้อมเจ้าติวหรือติวเตอร์ติวหรือติวเตอร์โอ้โห
ประตูไม่ขยับเลยเว้ย
เกือบไปแล้วครับเอาแล้วครับไปครับบอลได้ขึ้นมาครับดูกันต่อครับอยากให้บอลได้มาทีครับแผงของหลังครับผู้จะของผู้รักษาประตูปล่อยให้กองหลังครับเละแล้ว
5 นาที มีโอกาส 5 นาที
ตัดสินนับแล้วนะ
รับแล้วนี่
อ่านดังได้ชงต่อกำแสนโดนเที่ยวไป
โอ้โหสองคนนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเจอไอ้ตัวเล็กเข้าไปเนี่ยมองดูปั่นป่วนเหมือนกันนะ
ทุ่มยัดประมาณตอนนี้กำแสนครับชัดให้จังหวะตามวันนี้ดูด้วยซ้ายแล้วริมเส้นออกไหม
ออกยัง
ออกเถอะ
ออกก็ออก
ใจง่ายใช่ไหม
มาดูธรรมดา มา
มันใจง่ายจริงโอ้
จับในบอลได้ทุ่มครับดูครับกำแพงแสนได้ไหมครับลูกเดียวครับมันอะไรก็เกิดขึ้นได้มาแล้ว
ไปแล้ว
มาแล้ว
ไปแล้ว
มาแล้ว
โอ้โห มันไหลแล้วตัวต้องกลับที่ผ่านแล้วไม่เข้าแล้วต่อลิ้นไหลตั้งเก่าออกขวาเพื่อเฟรมแต่ได้เพื่อเฟรมไหลในแล้วเราออมออมสินออมออมสินเข้าประตูออมสินย้อนหลังไป
เร็วขึ้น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 
เรียบ ทำเขาไม่ได้เลยครับโอ้โหตัวนี้แล้วก็เขาโตมาดีปั้งหายเลยครับ
เมื่อกี้เกือบจะได้ครับ
โอ้ยิงไปตรงตัวผู้สาประตูครับแม่
นาทีก่อนเกือบได้นาทีนี้โดนซะ
2-0ครับ
สู้ต่อไป
ไม่เป็นไรเราเวลามีเยอะ
เวลายังมีต้องสู้ต่อไป
เสียง ด้วยขยับจากเล่นบอลหน่อย
โอ้โห อย่างที่บอกว่าสงครามไม่จบจะเป็นต้องส่งทหาร
active หน่อย active หน่อย
บอกกับกรมหลวงในอะไรเกิดขึ้นได้ออมสินมาอีกแล้วครับออมสินโยกออมสินลากพัชระโอชานนท์ลากแล้วให้แล้ววันนี้ไม่ผ่านพลังของกำแสนจูเนียร์ครับ
ขยับขยับหาพื้นที่
เอาละครับนี่ครับกำแพงแสนมาแล้วพอหรือเปล่าครับกับสองประตูนี้เปิดมาได้แบบก็ได้โอเคสวยมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
สวยงาม
มาแล้ว
สวยงามโอ้โห
โอ้
เสียงเร็วขอบอลขอบอล
ไม่ ติดไม่ผ่านครับ
ไปดิ
เอา
ถึงกรรมการ
ไปดิ
แล้วเอาแล้วมาดูมาสังเก่ารอยแผลเก่าไอ้คนที่เรียนไอ้คนที่เรียนมาตรงนี้ไม่มีอะไรครับโอ้
ไม่
ย้อนหลังเพื่อนหมดเลย
นี่ครับทันไหมฝั่งนี้โอเคน่าจะ
ทันอยู่
ทันอยู่หลายคืน
แต่ไหนได้
แถบซ้าย
แล้วออกซ้าย
โอ้โหจับมาสวยครับขยับมาดูแถบซ้ายเข้าซ้ายจะหน่อยมาแล้วซัดตุ้ม
แทนไทย
โอ้ยเพื่อนเขาไม่ทัน โอ้ โอ้โหนี่ครับ
2-0 Tantai Cut Final ที่12 ปีหรือตำแหน่ง
นี่แชมป์เริ่มเห็นมาลำมาล่อแล้วนะ
แต่ยังมีอยู่
เริ่มมาลำมาล่อมาลำมาล่อแล้ว
ไม่ยอมครับกระแสมันไม่ยอม
ยอมได้ไง
นะครับผมบอกไม่ยอม
โอ้นี่แต่ว่าจังหวะนี้มันแรงไปหน่อยครับยังได้ครับกำแพงแสนมาแล้ว
แต่มาครับนะครับผมกับการทบุรี
โอ้นี่ครับพาเข้ามุมพาเข้ามุมตรงนี้มาแล้วก็
ฟาว
โอเค นี่ครับหน้าที่ใครหน้าที่มันครับเขามีหน้าที่เรียกฟาวล์ เราก็ที่บังแล้วก็ชัดมั่งโดนมั่งดันมั่งกันเรื่อยไป
ตั้งแต่จากจุดฟรีคิกชุดนี้เกิดจากลงทงครับ
เหมือนเตะมุม
คล้ายๆ
แต่ว่ามันห่างกันนะด้วยสายตาประมาณสัก4 เอเคอร์
เอก คือจะปลูกบ้านไง
ไปครับเจ้าฟรีคิกจังหวะนี้ครับมาแล้วมา
แล้ว ดูแปรเท้าไม่ดีไม่ตรงกรอบครับของเจ้าเกมครับ
น่าเสียดายไปอย่างยิ่งยวด
ยิงยวดเลยนะ น่าเสียดายมาก แต่เตะมาแต่เก็บตัวเข้ามาครับทีมงานของบ้านเก่าวิทยาครับ โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี1ครับ
โอเคครับ
ตันบอล
เอานี่ครับเตือนให้เห็นเลยว่าแบบนี้อีกครั้งหนึ่งรอบหน้าเหลืองแล้วนะ
ฮะ
โอเค
เอาตูเปิดใหม่ครับนิวเตอร์เปิดยาวตรงนี้ก็ไม่ดีครับท้าย
อีก2 นาที
ใช่ครับ
เก็บ
ดูยังไม่ได้ให้ตรงนี้มากลับมาตั้งไม้ทีครับจับติดบอลในทุ่มครับฝั่งโน้นเรียกกันเลยครับโค้ช
ครับทุ่มเข้ามาตอนนี้ทีมงานของกำแพงแสนจูเนี่ยฟาวอีกแล้วครับ
ฟาวไหม
ฟาวที่โอ้โห วิ่งไปชนเต็มๆขนาดนี้
เอาเลยครับได้ฟรีคิกปล่อยบอลเข้าไปหนู มันต้องมาใจดีฟุตบอลให้เขา ตั้งบอลเองครับ โอ้โหนี่ครับแม่มันเหนื่อยเหลือเกินนะ
ครับผม
ฟรีคิกของกำแพงแสนนะ
ติวเตอร์เหมือนเดิม
เน้นๆหน่อยเขาบอกลูกนี้เน้นๆหน่อย
โอ้ยังมีโอกาสตามทันนะครับทุกที่เข้าเข้ามาครับโอ้โห
แต่ว่ามันก็ไกลเหมือนกันนะ
แต่เอาพอได้อยู่เราพอได้แล้วก็ ออกหลังล้นหลามเลยครับนี่ครับ
ทดเวลา2 นาที
ถือว่าให้กำลังใจน้องๆดีมากกับทีมงานของแสนจูเนียร์ครับ
ใช่ครับ2 นาทีกับ2 ประตูครับโจทย์มันยากเหลือเกินครับวันนี้ครับ
เอาผู้สาตูรับได้เปิดทิ้งยาวมาเลยตอนนี้ทีมงานของกำแสนได้สักหนึ่งไหมก่อนที่จะท้ายเกมครับ
มาเลยครับให้ตรงกลางกลับมาตั้งมาดูทางด้านขวาเปิดไหลๆนี้มาดีมากครับบ้านเก่ายูนิเวอร์ซิตี้
แล้วแน่
ครับให้ตรงกลางมาแล้ว
มาแล้วไม่เก่าเลย
มาแล้วมาตรงนี้มาเปิดติดบล็อกซ้ายโดนดักเอาครับเดี๋ยวก็กลับ
ไปต่อไปโอ้
โอ้โห มาโถ่
แต่แหกโค้งไปก่อนโอ้โห
มึงไม่ยิงล่ะ
แหกโค้งเลยดิ
มึงจะล็อกไว้เพื่ออะไร
ต้องบอกเสียดายเลยทีมงานของกระแสจูเนียร์ครับ
ยังไม่ได้ครับประตูมาแล้วออกบอลกลางลายนี้แล้วก็หลุดออกหลังไป
ตั้งใจเขียนตัวมากๆนี้ครับของกระแสจูเนียร์ต้องเร่งต้องรีบแล้วตีกอเชิดแล้วครับ
เอาละครับนี่ครับมาแล้วครับหน้าประตูจุดนัดพบเตรียมตัว
ไปต่อ
รถมาแม่นๆเลยครับเอาบอลลงไปสวย
ยิงงานมากครับแต่ไม่ผ่านทางไหนของทีมงานของบ้านเก่าวิทยาบ้านเก่าวิทยาออมแล้วก็ออมสินออมแล้วก็ออมสินมากับเจ้าเฟรมขวาตรงนี้แล้วก็
เอา สกัด
เอาไปเตะคุ้มต่อครับ
โอ้โห นี่ครับลิบลีลิบลีกำลังเวลาใกล้จะหมด
โอ้โหเหมือนแบตจะหมดลงแบตลดประมาณสัก2%ครับ
ไปครับ
เอานอนแล้ว
เดี๋ยวกลางกลางกลาง
ดูน้องหน่อยน้องวิ่งเยอะวิ่งเยอะน้องวิ่งเยอะ
โอเค กระแพงแสนครับขอน้ำให้น้องหน่อย
ดูก่อน
เข้าเลยเข้าเลยน้องเข้าเลยโอ้เต็มที่แล้ว
ดีไหมหนูไม่ร้องไม่ร้อง
มึงทำดีสุดแล้วมึงเก็บน้ำตาไว้ให้ผู้หญิงเถอะ
เอ้าไอ้นี่พูดอะไร
โอ้โหมึงเชื่อลุง
เคยป่ะ
คือ พร้อมแล้วครับต้องการกลับมาตั้งใหม่โดนเกมโต้กลับมาแล้ว
แล้วก็
มาแล้ว
ไปต่อ
มาแล้ว
ไปใหม่
มาแล้ว
ลุยอีก โอ้ เจอด่านเลยเจอด่านเลย
นี่ครับเจด่านครับขอโทษทีครับโอเคนี่มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับ
โอ้เหลือ 100 บาทแล้วกู
เอ้าตะเวนโชว์หน่อยเจอด่านแล้วก่อนครับ
โดนใบสั่งไปหนึ่งใบเหลืองครับ แว้นเจอด่านครับโดนใบสั่งครับเรียบร้อยครับ อะไรครับมานี่ก็บอกว่าฟรีคิกส่งท้ายสำหรับทางของจังหวัดวันนี้ครับช่วงทดเวลาครับ
ฟรีคิกของทีม กำแพงแสนจูเนียร์ครับตามหลังอยู่0-2ครับ
หมดเวลาแล้ว
ดูรายละเอียดเช็คความพร้อมสัญญาณบิดมาแล้วเก้าเกมปั่นด้วยขวายังไม่ผ่านจังหวะติดนิดนึงแล้วก็ต้องรอเอาสิ่งนั้นบอลพื้นไม่ดีครับมันก็หมด
หมดเว
เวลา
ลา เกมจบแล้วครับพี่น้องครับมานี่ครับความเหนื่อยยากเหนื่อยใจของน้องๆนักกีฬาครับสัมผัสมือครับ โอ้นี่ครับแสดงความยินดีกับคณะของผู้ชนะและให้กำลังใจคณะของผู้แพ้ครับ ขอบคุณว่าเราทั้งสองทีมงานครับขอบคุณคณะของทุกท่านครับลูกพี่ครับเปิดเพลงสักหนึ่งผลงานเพลงครับผมขออนุญาตจัดเตรียมสถานที่ครับ